สวัสดีครับ เรากลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในช่วงของวันว่างๆนะครับสำหรับในวันนี้นะครับ หรือในคลิปนี้นะครับ ผมก็อยากจะพูดถึงหลักสูตรหลักสูตรหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นที่นิยมของหลายๆองค์กรนะครับ เพราะว่าในหลายๆองค์กรเนี่ยต้องการที่จะสร้างวิทยากรภายในนะครับ เพื่อถ่ายทอดข้อมูลจากรุ่นสู่รุ่นหนึ่ง หรือเอาไว้สำหรับเป็นทักษะในเรื่องของการสอนงานนะครับ นั่นก็คือหลักสูตร Train the Trainer นะครับ แต่ในหลักสูตรนี้นะครับ ผมจะมาพูดนะครับถึงเทคนิคนะครับในการเตรียมบรรยายอย่างมืออาชีพนะครับ โดยตัวผมเองก็มีประสบการณ์ประมาณ ยี่สิบ กว่าปีนะครับ ทุกวันนี้นะครับผมยังต้องทำนะครับต้องมีการเตรียมตัวบรรยายอยู่ตลอด แม้กระทั่งมีประสบการณ์มาเยอะนะครับ เรามาดูนะครับขั้นตอนแรก เอ่อ เวลาผมได้งานมาหนึ่งงานนะครับ ได้รับเชิญให้ไปบรรยาย สิ่งแรกที่ผมต้องทำนั่นก็คือต้องดูก่อนว่าเราไปพูดให้ใครฟัง นั่นคือศึกษาผู้ฟัง ผู้ฟังนะครับ คือระดับไหน นะครับ ระดับพนักงานนะครับ หรือระดับหัวหน้า หรือระดับผู้บริหารนะครับ แล้วก็ดูระดับเรื่องของการศึกษาด้วยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญ อายุด้วยนะครับ ต้องดูด้วยว่าอายุเฉลี่ยประมาณเท่าไหร่นะครับ แล้วหลายๆครั้งบางทีหนึ่งหลักสูตรเนี่ยเราไปพูดให้ทุกระดับฟัง อย่างเช่นสมมติหลักสูตรเรื่องของการทำงานเป็นทีมเนี่ยซึ่งต้องฟังทั้งองค์กร ในบางครั้งเนี่ยเราต้องแยกระดับฟัง หรือจะรวมก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นในการพูดแต่ละครั้งเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหลักสูตรเดียวกัน นะครับ หรือคนหลักสูตรนะครับ มันผู้เข้าร่วมแตกต่างกันคนละระดับกัน นั้นการพูดการสอนก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ นั้นตัวที่สองเนี่ยก็คือทำความความเข้าใจวัตถุประสงค์นะครับของเรื่องที่บรรยาย ต้องดูด้วยว่าวัตถุประสงค์หลักๆนะครับ ของเรื่องที่เราบรรยายเนี่ยองค์กรนั้นน่ะ ต้องการอะไร ต้องการให้ผู้เข้าร่วมสัมมนา ได้รู้เรื่องอะไรนะครับงั้นเราต้องดูวัตถุประสงค์เขาหลักๆนะครับ แล้วเรานำวัตถุประสงค์นั่นแหละฮะมากระจายเป็นเนื้อหาเพื่อที่จะนำความรู้ไปสู่ผู้เข้าร่วมสัมมนานะครับ อันต่อไปเนี่ยก็คือกำหนดขอบเขตเนื้อหาแล้วก็เตรียมทำสื่อนะครับ การกำหนดขอบเขตเนี่ยเราก็ดึงจากวัตถุประสงค์นั่นแหละฮะมาทำเป็นเนื้อหา นะครับนั้นเนื้อหาเนี่ยขอบเขตเนี่ยเราต้องดูระยะเวลากำหนดเวลาด้วยนะครับ ส่วนใหญ่บางทีในการบรรยายบางครั้งก็หนึ่งวันหกชั่วโมงนะครับ บางครั้งก็สามชั่วโมงก็คือครึ่งวันหรือสองวันสามวันก็แล้วแต่แต่หนึ่งวันเนี่ยเฉลี่ยโดยประมาณหกชั่วโมงนะครับ ก็ ต้องเตรียมทำสื่อ สื่อส่วนใหญ่เราจะใช้เป็น PowerPoint นะครับ หรือเป็นคลิปวิดีโอก็ได้นะครับ หรือบางทีก็จะเป็นพวกแท่นชาร์ต พวกสไลด์ต่างๆนะครับ แล้วส่วนตัวสคริปต์เนี่ย ตัวสคริปต์เมื่อสมัยก่อนเนี่ยผมจะทำเป็นแผ่น เอ สี่ แล้วจะเขียนติ๊กไว้ว่าเวลานี้ต้องทำอะไรนะครับ ใช้เวลากี่นาที เวิร์กช็อปกี่นาที บรรยายหัวข้อนี้กี่นาที ผมจะทำละเอียดมากสมัยก่อนนะครับ แต่พอถึงช่วงหนึ่งเรามีประสบการณ์แล้วเนี่ยไอ้ตัวสคริปต์นี้เนี่ยถามว่าจำเป็นไหม มันก็ยังจำเป็นอยู่นะครับ เพราะว่าในหลายๆครั้งบางทีเราลืม แต่สคริปต์เนี่ยอาจจะเปลี่ยน อาจจะเปลี่ยนเป็น เทคนิคในบางเทคนิคที่เราไปใส่อยู่ในสไลด์นะครับเวลาเราโชว์ขึ้นพอเราถึงหัวข้อนี้ปุ๊บเราเหลือบไปเห็นตัวนี้ปุ๊บงั้นแสดงว่าต้องเป็นเวิร์กช็อปตัวนี้เป็นกิจกรรมตัวนี้นะครับหรือเป็นสื่อคลิปเพื่อให้ผู้เข้าร่วมช่วยกันวิเคราะห์นะครับอ่ะ ต่อไปเนี่ยเป็นเรื่องของการตั้งคำถามทุกอย่างที่เกี่ยวกับเรื่องนั้นนะครับการตั้งคำถามผมอยากให้มองอยู่ที่สองมุมนะครับตั้งคำถามสำหรับตัวเราเองก็คือเวลาเราบรรยายไปแล้วนะครับเราต้องคิดเสมอว่า ผู้ฟังหรือผู้เข้าร่วมสัมมนาเนี่ยจะถามอะไรกลับมานะครับเราต้องเตรียมพร้อมอยู่เสมอส่วนตั้งคำถามข้อสองเนี่ยเราต้องมีคำถามนะครับที่จะถามผู้เข้าร่วมสัมมนานะครับเพื่อ ให้ผู้เข้าร่วมนะครับหรือผู้ฟังเนี่ยนะครับได้แสดงความคิดเห็น ครับเกี่ยวกับเรื่องเรื่องที่เราตั้งคำถามนะครับ อันต่อไปนี่คือเพิ่มรสชาตินะครับด้วยตัวอย่างนะครับหรือเรื่องต่างๆนะครับของบุคคลทั่วไปนะครับส่วนใหญ่การเพิ่มรสชาติเนี่ยนะครับก็จะเป็นพวกคลิปวิดีโอนะครับหรือการทำเวิร์กช็อปนะครับหรือมีกิจกรรมสันทนาการบางอย่างเพื่อ จะโยงเข้าไปนะครับหรือเป็นเรื่องเล่าก็ได้นะครับเพื่อให้ทุกคนนะครับได้ฟังแล้วก็มีส่วนร่วมนะครับ แล้วก็สำหรับตัวผู้บรรยายเองตัววิทยากรเนี่ยนะครับต้องหาความรู้เพิ่มเติม อยู่เสมอโดยเฉพาะถ้าเกิดเรื่องที่เราไปบรรยายนะครับเรานะครับรู้ ยังรู้มีความรู้ไม่ไม่มากพอเราต้องไปหาความรู้ตรงนั้นให้ได้นะครับแล้วคนเป็นวิทยากรส่วนใหญ่เนี่ยนะครับ ผมบอกแล้วตั้งแต่แรกเลยศึกษาผู้ฟังด้วยถ้าเกิดความรู้แล้วไม่พอผู้ฟังบางทีเก่งกว่าเราถามเรามาเราตอบไม่ได้ก็เป็นเรื่องเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นต้องหาความรู้อยู่เสมอแล้วก็ต้องอัปเดตข้อมูลอยู่ตลอดเวลานะครับส่วนสุดท้ายเนี่ยนะครับผมเรียกว่าเป็นเคล็ดลับกำลังสำรองหรือแผนสองต้องมีไว้นะครับก็คือ ในในระหว่างที่เราบรรยายอยู่เนี่ยหกชั่วโมงหรือสามชั่วโมงหรือ สองสาม วันก็แล้วแต่นะครับในการเป็นวิทยากรเนี่ยผมในในคำนิยามของผมคือ มันจะมีปัญหาเข้ามาตลอดนะครับต้องเป็นคนที่เก่งเรื่องของการแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเราต้องมีแผนหนึ่งแผนสองนะครับบางทีนะครับที่ผมเจอประจำบางทีบรรยายเนื้อหาสำคัญจบแล้วแต่เวลายังยังเหลืออยู่เลยต้องทำยังไงอ่ะเราก็มีเวิร์กช็อปนะครับหรือมีกิจกรรมให้เล่นนะครับหรือมีอะไรก็แล้วแต่นะครับต้องมีแผนสองนะครับหรือมีเนื้อเรื่องอื่นๆที่เราสรุปหรือทำแบบทดสอบต่างๆนะครับบางทีมันต้องมีนะครับถ้าไม่มีนี่จบเลยนะครับเคยไปเจอวิทยากรบางท่านพอต้องบรรยายถึงสี่โมงเย็นนะครับพอบ่ายสองจบแล้วตอนนี้จบเลยทำยังไงไปไม่เป็นเลยตัวเองก็ไม่ไม่ได้เตรียมอะไรนะครับแต่ตอนนั้นน่าดีฮะที่ผมว่างอยู่ผมก็เลยขึ้นไปเสียบให้นะครับไม่งั้นอันตรายนะครับแล้วก็เขาบอกว่าเตรียมความคิดไว้หนึ่งร้อยแต่ใช้เพียงเก้าสิบอันนี้เข้าใจไหมครับ ผมให้นึกง่ายๆบางครั้งเวลาเรารายงานผู้ใหญ่นะครับรายงานเรื่องของการทำงานหรือ present งานต่างๆหรือขึ้นไปเป็นพิธีกรก็ได้บางทีเราเตรียมเนื้อหาไว้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบแต่บางทีพอเราทำเสร็จแล้วปุ๊บลงมาอ้าวตายยังพูดไม่หมดเลยขาดไปขาดไปสองข้อขาดไปข้อหนึ่งหรือรายงานไปแล้วอ้าวตายลืมลืมรายงานตัวนี้นะครับแต่ลงไปแล้วมันจะกลับขึ้นมาอีกก็ลำบากนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้นะครับเป็นการเตรียมตัวบรรยายนะครับสำหรับคนที่อยากเป็นวิทยากรจริงๆนะครับแต่สิ่งที่สำคัญเนี่ยนะครับผมบอกแล้วว่า ต้องมีประสบการณ์แล้วก็มีความรู้ให้แน่นๆนะครับ สามารถที่จะโต้ตอบกับผู้เข้าร่วมสัมมนาได้นะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับ ชอบนะครับ คลิปวิดีโออันนี้นะครับ ก็ขอความกรุณาช่วยกดไลค์หรือกดแชร์ช่วยกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ คลิปนี้สวัสดีนะครับ